วินมอเตอร์ไซค์ไทยกลายเป็นไวรัลต่างชาติเปรียบเทียบเหมือนกล้องวงจรปิดประจำซอยฮาทั้งโซเชียลประเทศอื่น CCTV เป็นกล้องวงจรปิดแต่ไทย CCTV เป็นวินมอเตอร์ไซค์งานนี้ทำเอาฝรั่งแห่แชร์ประสบการณ์เจอวินมอเตอร์ไซค์ไทยที่รู้ลึกรู้จริงและเป็นมากกว่าคนขับรถกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงในหมู่ของชาวต่างชาติขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของวินมอเตอร์ไซค์หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะในประเทศไทยนะครับโดยมีเพจดังเนี่ยเขาเอาภาพของวินมอเตอร์ไซค์ไทยไปเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนกับกล้อง CCTV วงจรปิดที่คอยสอดส่องเรื่องราวต่างๆโดยเรื่องราวนี้มันมาจากเพจดังที่มักจะนำเสนอเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับประเทศไทยและเอาไปเสิร์ฟให้ชาวต่างชาติดูที่มีชื่อเพจว่า I Love Thailand เนี่ยนะครับซึ่งเพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนเลยนะครับซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับ I Love Thailand ก็ได้โพสต์ภาพนี้และเขียนแคปชั่นว่า CCTV Other Country vs CCTV in Thailand หรือแปลเป็นไทยก็คือกล้องวงจรปิดในประเทศอื่น vs กล้องวงจรปิดในประเทศไทยนะครับพร้อมกับขึ้นภาพเปรียบเทียบอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับโดยเป็นภาพของ CCTV อเมริกาและ CCTV ของอังกฤษที่เป็นหน้าตาของกล้องวงจรปิดปกตินะครับแต่พอมาเป็น CCTV ของประเทศไทยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นภาพของพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่สร้างขึ้นจาก AI นะครับซึ่งผมก็คิดว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นมุกของเพจนะครับที่เขามองว่าวินมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยเนี่ยมักจะอยู่ไปทั่วทุกหัวมุมถนนนะครับหรือแม้กระทั่งตรอกซอกซอยต่างๆโดยพี่วินเนี่ยมักจะรับรู้เรื่องราวต่างๆของผู้คนในซอยหรือถ้าใครเคยดูข่าวเนี่ยก็มีหลายเหตุการณ์ที่ผู้สื่อข่าวหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องไปถามข้อมูลจากพี่วินต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งจากภาพและโพสต์นี้นะครับก็เหมือนจะกลายเป็นไวรัลที่ถูกใจชาวต่างชาติขึ้นมาเฉยเลยนะครับโดยมีชาวต่างชาติหลายๆคนเนี่ยเข้ามาเมนและแชร์กันเป็นจำนวนมากบ้างก็มาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงเลยวินมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยรู้เห็นแทบจะทุกอย่างโดยเมื่อเขาไปเมืองไทยเนี่ยก็มักจะเจอวินมอเตอร์ไซค์อยู่แทบจะทุกที่โดยวินบางคนเนี่ยสามารถจำชื่อนักท่องเที่ยวได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาใช้บริการเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยพี่วินก็พาไปส่งได้อย่างปลอดภัยในช่วงที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเมาๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าชาวต่างชาติเขาจะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโพสต์นี้นะครับอย่างความคิดเห็นแรกเนี่ยได้มาบอกว่าพวกเขารู้ทุกอย่างเลยแม้แต่บ้านคุณถ้าคุณใช้รถของพวกเขาเป็นประจำเมื่อคุณขึ้นรถจักรยานยนต์และบอกทางไปพวกเขาจะบอกว่าใช่โอเคฉันรู้ว่าคุณจะไปไหนหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบสมทบนะครับโดยบอกว่าความรู้เรื่องซอยเล็กๆน้อยๆของพวกเขามันน่าทึ่งมากหลังจากนั้นก็มีอีกคนมาเล่าประสบการณ์นะครับโดยบอกว่าบางคนเริ่มเรียกชื่อจริงของฉันตั้งแต่ที่ฉันเดินออกจากโรงแรมหรือบาร์แล้ววินบางคนก็ตะโกนชื่อแล้วบอกว่าเฮ้อีโบคุณจะไปไหน อีโบเนี่ยเป็นชื่อชาวต่างชาติที่มาเม้นเนี่ยนะครับ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้มาเล่นมุกนะครับว่าพัทยาเนี่ยมีวินมอเตอร์ไซค์เยอะก็เปรียบเหมือนกับมีกล้องวงจรปิดเยอะนะครับ โดยบอกว่าพัทยามีกล้องวงจรปิด 2,000 ถึง 4,000 ตัว หลังจากนั้นก็มีคนมาถามนะครับว่านี่คุณเล่นมุกใช่ไหม ความคิดเห็นถัดมาคนนี้เหมือนจะมาเปรียบเทียบพี่วินเป็นกล้องวงจรปิดอีกคนนะครับ โดยบอกว่าทุกๆ 200 เมตร มีกล้องวงจรปิด บนถนนหลักบนเกาะสมุย หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าไม่ใช่แค่ถนนใหญ่เท่านั้น ถนนในหมู่บ้านหรือย่านธุรกิจก็มีเหมือนกัน ความคิดเห็นถัดมานะครับ เฮ้ย คุณจะไปไหน นี่คือคำถามเดียวที่พวกเขาจะถามคุณ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์การนั่งวินในกรุงเทพนะครับ โดยบอกว่าพอคุณมาถึงกรุงเทพแล้วเห็นรถติดเป็นแพบอกเลยว่าอยากขึ้นแท็กซี่ ขึ้นไปก็เหมือนนั่งอยู่กับที่ รถจะขยับเพียงทีละนิ้ว แนะนำเลยให้กระโดดขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ได้ feel เหมือนนั่งเครื่องเล่นในสวนสนุก การขึ้นครั้งแรกอาจจะต้องหลับตาปี๋ ลมหายใจติดขัด เพราะว่าวินพาขี่บนฟุตบาท ย้อนศรก็มี เลี้ยวมั่วเป็นเรื่องปกติ แต่เชื่อไหมว่าฉันอยู่กรุงเทพมา 2 ปี ยังไม่เคยมีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียว พวกเขาโคตรเซียนเลย ความคิดเห็นถัดมาคนนี้มาเห็นภาพวินมอเตอร์ไซค์แล้วคิดถึงเมืองไทยนะครับ โดยบอกว่าเหลืออีกแค่ 19 วันเท่านั้น ฉันจะบินไปเมืองไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์ความมหัศจรรย์ของวินมอเตอร์ไซค์ไทยนะครับ โดยบอกว่าเรื่องฮาๆเกิดขึ้นตอนที่ฉันเดินอยู่ Walking Street ฉันโดนมอมเหล้าแบบงงๆ แล้วก็เมาหนักจนเบลอไปเลย แต่ตลกตรงมีวินมอเตอร์ไซค์ดันรู้จักผม รู้ด้วยว่าผมจะไปกินร้านหรือบาร์ไหน แล้วก็พาผมไปส่งในที่ปลอดภัยอย่างดีเลย ทั้งๆที่มาคิดดูแล้ว ผมเคยใช้บริการเขาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ความคิดเห็นถัดมาคนนี้อาจจะไม่รู้นะครับว่าวินมอเตอร์ไซค์คืออะไร โดยมาบอกว่าพวกเขาคือแท็กซี่เหรอ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าแท็กซี่แบบมอเตอร์ไซค์นะ หลังจากนั้นต้นเม้นก็เข้ามาบอกนะครับ โดยบอกว่าฉันเคยมากรุงเทพแล้วนะ แค่เดินผ่านยังไม่ได้พูดอะไรเลย พวกเขาก็ถามฉันแล้วว่าแท็กซี่ไหม แท็กซี่ไหม ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงภาพพี่วินนะครับในโพสต์นี้โดยบอกว่ามันเหมือนกับวินมอเตอร์ไซค์แถวบ้านผมเลย ตอนชั่วโมงเร่งด่วน มันเหมือนกับฝูงผึ้งบินเข้าไปทำรังอย่างบ้าคลั่ง ครั้งแรกที่ผมเห็นคนรอคิวทีละคน พวกวินมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกับวิ่งเข้าและวิ่งออกวนไปอยู่อย่างนั้น ความคิดเห็นต่อมานะครับพวกเขาเป็นมากกว่ากล้องวงจรปิด ความคิดเห็นถัดมานะครับ อย่าเถียงกับคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นเด็ดขาด รับรองได้ว่าคุณจะแพ้แน่ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ใช่แล้วพวกเขาไม่เคยพลาดเลยสักเรื่อง ความคิดเห็นถัดมานะครับพวกเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาเล่นมุกอีกคนนะครับว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีเยอะจริงๆ โดยบอกว่าแปลกเหมือนกันนะ กับจำนวนกล้องวงจรปิดที่มีอยู่เต็มไปหมดในเมืองไทย ความคิดเห็นถัดมานะครับ เมืองไทยมีวินมอเตอร์ไซค์เป็นหูเป็นตา ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ค่อนข้างจะมีแง่ลบต่อวินมอเตอร์ไซค์นะครับโดยบอกว่าจริงเลยมาเฟียติดล้อความคิดเห็นต่อมานะครับคนขับรถจักรยานยนต์มักเห็นหมดทุกสิ่งความคิดเห็นต่อมานะครับในหมู่บ้านในเมืองไทยก็มีตาอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งความคิดเห็นถัดมาคนนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์เจอวินมอเตอร์ไซค์ไทยอีกคนนะครับโดยบอกว่าจริงเลยพวกเขาจำคุณได้แล้วดูเหมือนว่าจะรู้ไปหมดวันนั้นผมเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของกินพอกินเสร็จผมก็นึกว่าเขาจะขี่รถหนีไปแล้วแต่จู่ๆก็มีคนแปลกหน้าวิ่งข้ามถนนมาบอกว่าวินของคุณไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเขากลับมาใน3นาทีแล้วก็โคตรพีคเขากลับมาจริงๆด้วย555ผมยังงงเลยว่าผู้ชายอีกคนรู้ได้ไงว่าผมหน้าตาเป็นอย่างไรมันบ้าไปแล้วความคิดเห็นถัดมานะครับใช่แล้วกล้องวงจรปิดพัทยาเกาะสมุยภูเก็ตและกรุงเทพมีเยอะกว่าที่อื่นความคิดเห็นถัดมานะครับประเทศไทยมีกล้องวงจรปิดมากกว่าประเทศอื่นเพียงแต่ว่าพวกมันถูกปิดบังโดยสายไฟและสายเคเบิลความคิดเห็นถัดมานะครับนี่คือวิธีการเดินทางที่ดีที่สุดในกรุงเทพในชั่วโมงเร่งด่วนความคิดเห็นต่อมาเนี่ยคนนี้มาจริงจังเฉยเลยนะครับโดยบอกว่านั่นคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างมันไม่ใช่ระบบเฝ้าระวังหรือรักษาความปลอดภัยมันแสดงให้เห็นว่าผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตนั้นโง่เง่าแค่ไหนครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับที่เขาได้เห็นภาพเปรียบเทียบเชิงขำขันนะครับว่าวินมอเตอร์ไซค์ไทยเนี่ยเปรียบเสมือนกับกล้องวงจรปิด CCTV ที่คอยสอดส่องเรื่องราวต่างๆเรื่องนี้เนี่ยถ้าให้ผมมองในแง่ดีเนี่ยมันก็อาจสะท้อนได้ว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์บ้านเราเนี่ยเขาใส่ใจลูกค้านะครับและคอยเฝ้าระวังสอดส่องระวังภัยให้กับบริเวณตอกซอกซอยบริเวณแถวๆที่เขาอยู่นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีก็ต้องรักษาไว้แต่ในบางเรื่องที่มีข่าวที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดกระแสวิจารณ์ว่ามีการขับขี่ที่หวาดเสียวหรือบางคนเนี่ยขับขี่บนฟุตบาททางเท้าอันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าต้องปรับปรุงและไม่ทำต่อไปนะครับและผมก็คิดว่าแค่การรักษากฎจราจรขับขี่อย่างสุภาพคิดค่าบริการตามเกณฑ์จริงแบบสมเหตุสมผลเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาในภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วนะครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวนี้ใครมีประสบการณ์ดีหรือไม่ดีต่อพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวบ้านอย่างไรเนี่ยก็มาเล่าให้ผมฟังได้นะครับก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง SF News ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ